ทุกคนด้วยนะครับพบกับผม พี่เกมกากนะครับวันนี้มีเกม PB เช่นเคยนะครับผมก็มา เล่นกันดีกว่านะครับ ที่เรามีตัวละครนะครับผมก็เป็นตัวละครผู้หญิงนะ อุ๊ยทำไมบาเลตอ๋อลืมซ่อมครับ ไม่ต้องตกใจผมลืมซ่อม ไปเล่นกันดีกว่าเดี๋ยวอ่ะมันต้อง โอ๊ย ควบคุมแรงถีบพื้นนี่มันจะช่วยอะไรไหมวะ ช่างมันครับลองดูก่อนครับโอเคไปหาห้องเรียนกันดีกว่า แล้วก็เหมือนเดิมนะครับยังอยู่ใน challenge ของน้องนั่นเองครับก็เล่น2เกมนะครับผม ยาวไปครับยาวไปทีมไหนวะ ทีมนี้ก็ได้ครับเราช่างแม่งแพ้แม่งมัน test ครับ test ครั้งแรก โห ลั่นหัวเลยเหรอ ระเบิดมา มาเจอหน่อยมา เดี๋ยวนี่เมื่อกี้มันระเบิดรัวๆหรือว่าตาฝาดวะ เดี๋ยวโอ้ย จะบอกนะโปรอีกแล้ว โอ้โห เจอโปรครับผม อยากเล่นเว้ยมึงมาโปรอะไรเนี่ย อ้าวนี่โปรหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ ไหนโปรมันหลุดยังวะยังไม่หยุดอีก ฝั่งนู้นก็ใช่ย่อยนะ ไม่ได้หมายถึงโปรนะฝั่งนู้นนะหมายถึงว่ามันเล่นแบบโหดมาก โอเคไอ้นั่นน่าจะโปรเหมือนกัน ไอ้เหี้ยโปรปะทะโปรไอ้สัส เยอะโปรเจอโปร แต่นี่ไม่ได้ไอที่หนึ่งไอที่หนึ่งทีมนึงมาเลยที่หนึ่งทีมแดงที่มันโปรทั้งคู่เลยนะจะบอกไว้ก่อนนะ แม่งอะไรมึงมาเล่นโปรตรงนี้วะ ไอ้เหี้ยกูเข้าห้องไหนกูเจอโปรตลอดเลยใช่ไหม โอ้ ไป อ้าวรั่ว โอ้โหโหดไปละ โหดบ้าเลยโปร นี่ก็โซ เอาจริงๆไหม โปรฝั่งมันได้เปรียบกว่าหรือเปล่าวะ เพราะมันเดินแต่ว่าฝั่งเรามันได้เปรียบตรงที่ว่าถ้ามันตายปุ๊บจบ เออ เราไม่ชนกลุ่มเยอะของ PB นี่ต้อง ลำบากลำบนแล้ว ดูอ่ะ30ตายหนึ่งไอ้บ้า อันนี้โง่เองครับ เฮ้ยโปรฝั่งนู้นมันออกไปแล้วเหรอ โอ้โหไอ้โปรทับโปรสัตว์สุดท้ายมันก็ต้องออกโปรฝั่งนู้นก็ต้องออกไป ไอ้เหี้ยกูคนดีใจไม่ได้มีโปรเลยฮะ ไอ้สัตว์แม่งเอ้ยกู โอ้โหสารมาเล่นทำคลิปให้น้องดู เหี้ยเจอโปรอารมณ์เสีย นะ งั้นขอทำคลิปนี้คลิปเดียวกันแล้วกันจะเป็นแบบว่าโปรครับโปรครับ จะมีใครคนนึงได้กลับบ้าน เฮ้ยมันเข้ามาหรือเปล่าวะ เสียงมันรัวมาก
Headshot.
เฮ้ย ร้อนเกมมิ่งเว้ยจะโปรทำไม อ๋อ
Chain headshot. Triple kill.
เอาละเอาละโปรปะทะโปรครับ ไอ้เหี้ยมันไม่ได้ตัวเดียวเว้ย ถ่ายรูปยศไป เดี๋ยวตอนนี้โอ้ยโอ้ย เอาเว้ยฝั่งมันเริ่มโหดกว่าแล้วครับ เอาละครับ ไอสัตว์เอ้ย ขอข้างก่อนนะน้อง คุยเหอะ ทีมเราน่าจะแพ้ สกอร์เป็นอย่างนี้ไม่ต้องตกใจ กูตายเพราะโปร โอ้ยนั่นก็มี ปืนระเบิดเหมือนกันนี่หว่าเหี้ย โอ้ กดทีซีออกมาทำไมหรอไอ้บ้าเอ้ย อย่าบอกนะว่าแม่งขัดผัดกันแพ้ขัดกันชนะอุ้ยสตาร์ดา
Blue team win.
โอเคกูแพ้จบไหม ไอ้เหี้ยโปรทำไมวะ หาพรอง ไปแล้วโอเคน้องเดี๋ยวพี่เอาให้คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ